ต่อไปก็คืออนุกรมเลขาคณิตนะครับ เมื่อวานเราเรียนอนุกรมเลขคณิตเนาะ อนุกรมเลขคณิตก็คือมันจะเพิ่มขึ้นแบบคงที่อ่ะแต่ถ้าเป็นเลขาคณิตจำได้ไหมเป็นยังไง โอ้ยพูดอะไรอ่ะมันจะมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเนาะแต่มันจะอะไรคงที่นะ อัตราส่วนนะอัตราส่วนมันจะคงที่นะครับอัตราส่วนมันจะคงที่ เอ่อถ้ามันพูดถึงอนุกรมเลขาคณิตนักเรียนต้องจำสูตรลำดับเลขาคณิตด้วยนะ จดสูตรนิดนึงลำดับ เลขาคณิต สูตรว่า เอ เอ็น เท่ากับ เมื่อวานเมื่อวาน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่งอย่าสับสนระหว่างเลขคณิตกับเลขาคณิตนะมีสองอันนะครับถ้ามันเป็นเลขาคณิตมันจะมีตัว r ตัว r คืออะไรนะ อ่า r คืออัตราส่วนร่วมนะครับ อัตราส่วนอัตราส่วนร่วม เมื่อวานไอ้เลขที่สอนผิดอ่ะมันทำให้เด็กอะทักมาเว้ย มันมีอันนึงที่มันผิดแล้วก็สักพักนึงเราก็ค่อยไปเฉลยไงให้มันถูกอ่ะมันก็เลยทำให้มีคนทักมาน่ะสองสามคน พอมันทักมาสองสามคนเราก็ต้องไปบอกมันว่าดูไปเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ย เห็นไหมแค่มันผิดนิดเดียวอย่างเงี้ย เขาก็จะมันก็ทำให้วุ่นวายแล้ว แล้วทุกคนที่เขามาเรียนคลิปพอถึงตรงนี้เสร็จเขาก็จะทักมาอีก กูก็ต้องเป็นบอทมาไปตอบอีกโอ้ยตายตายตาย เหตุเรื่องอะไรอ๋อว่าอะไร ผิดช่างแม่งก่อนเนาะ <laughs> ผิดช่างแม่งมันก่อนเนาะ เออ อ่าโอเคคราวนี้ อ่าอันนี้เป็นสูตรลำดับนะบางทีเนี่ยตัวแปรบางตัวถ้าเราหาตัว n ตัว r ตัวอะไรไม่ได้เราก็ใช้สูตรลำดับในการหานะครับอ่าพอได้ตัวแปรครบแล้วก็มาแทนสูตรอนุกรมสูตรอนุกรมก็มีสองสูตรเหมือนกันสูตรแรกครับ ลำดับมันจะเป็น เอ เอ็น เนาะถ้าเป็นอนุกรมมันจะเป็น เอส เอ็น นะสูตร เอส เอ็น มีสองสูตรสูตรแรกเป็นสูตรทั่วๆไปอ่ะท่องพร้อมกันครับ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ r กำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งนักเรียนระวังนะครับ ตัวนี้เราท่องว่าไงนะ เอ หนึ่ง อะไรนะ r กำลัง n ลบหนึ่งแต่ตรงนี้เราท่องว่ายังไงนะ เอ หนึ่ง r กำลัง เห็นไหมมันท่องคล้ายๆกันน่ะ แต่มันลบหนึ่งไม่เหมือนกันนะเข้าใจนะ ถ้าเป็นสูตร เอส เอ็น อันเนี้ยมันต้องเอา r ไปยกกำลัง n ก่อนได้เท่าไหร่แล้วค่อยลบหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตัวนี้คือมันจะเป็น r แล้วยกกำลังด้วย n ลบหนึ่งนี่ระวังนะบางทีเวลาท่องไปเนี่ยท่องท่องท่องไปเหมือนกันนะแต่เวลาไปใช้มันจะสับสนนะครับระวังอ่าโอเคสูตรที่สองครับในกรณีที่เรารู้พจน์สุดท้าย ท่องสูตรครับ เอส เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น อาร์ ลบ เอ หนึ่ง ส่วน R ลบหนึ่งโอเค พยายามจำสูตรให้ได้นะเรียนมีสูตรลำดับหนึ่งสูตรมีสูตรอนุกรมสองสูตรโอเคสวัสดีจ้า อ่ะมาดูโจทย์เลยนะครับ สวัสดีจ้าประกาศ มาดูสูตรเลยเอ้ยมาดูโจทย์เลยครับข้อสามสิบสี่เขาให้หาผลบวกแปดพจน์แรก อนุกรมที่เขาให้มาเป็นอนุกรมเลขานะครับ นักเรียนท่องสูตรทั่วๆไปก่อนอีกรอบหนึ่ง เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง วงเล็บ R กำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งโอเค ข้อนี้ r เป็นเท่าไหร่ครับ ดูจากอนุกรมข้างบนนะครับตัว r หายังไงนะ อ่าเอาพจน์ที่มันอยู่ติดกันหารกันนักเรียนเอา เอ สอง หาร เอ หนึ่ง ก็ได้หรือนักเรียนเอา เอ สาม หาร เอ สอง อะไรก็ได้นะครับพจน์ที่มันอยู่ติดกันหารกันนะอันนี้ก็จะกลายเป็นสองหารหนึ่งก็ได้สอง โอเคแทนสูตรได้เลยครับเขาให้หาผลบวกแปดพจน์แรก โอ้ยตอนสอบเนี่ยนะถ้าทำไม่ได้จริงๆก็บวกไปเถอะนะครับ บวกบวกไปแปดตัว คิดว่าสไตล์นี้เรียนสู้สู้ไหวนะครับแปดตัว เอ หนึ่ง เท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสองวงเล็บ R ก็คือสองกำลังแปดลบหนึ่งส่วนด้วย สองลบหนึ่งจริงๆไม่ได้แนะนำให้บวกนะครับอันนี้บอกก่อนนะไม่ได้แนะนำให้บวกจริงๆนะเพราะว่าเคยมีนักเรียนไปสอบแล้วก็บวกผิด บวกจริงๆบวกตั้งเยอะตั้งสิบตัวยี่สิบตัวแล้วสุดท้ายก็บวกผิดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆแบบจำสูตรจำอะไรผิดจริงๆจำไม่ได้จริงๆนะครับบางทีไปใช้สูตรผิดด้วยนะเรื่องนี้ไปใช้สูตรของสูตรเมื่อวานอ่ะ n ส่วนสองหาอะไรก็ไม่รู้ไปมั่วไปหมดนะครับ เออแล้วมันก็ไม่มีช้อยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องไปบวกจริงๆเอาซะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าโอเค เอ่อหนึ่งส่วนสอง หาค่าข้างในเนาะสองกำลังแปดเท่าไหร่คะ
เออสองร้อย
สองกำลังแปดคนอื่นได้เท่าไหร่คะ สองห้าหกลบหนึ่งก็คือสองห้าห้านะคะ เสร็จแล้วส่วนเป็นหนึ่งข้างล่างเราไม่ได้เขียนนะสองร้อยห้าสิบห้าหารสองค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าตอบข้อสี่นะครับนักเรียน ลองไปบวกจริงที่บ้านดูนะว่ามันได้ไหมนะครับเรียนสามารถรู้พจน์ต่อไปได้ไหมหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง สองตัวต่อไปอะไร อ่าตัวต่อไปก็เป็นสี่ตัวต่อไปก็เป็นอะไร คูณไปทีละสอง เพราะว่า r เป็นสองก็คูณไปทีละสองเข้าใจเรื่องลำดับนะเข้าใจเรื่องอนุกรมนะ ทำไมวะเดี๋ยวนะขอเขียนใหม่นะครับหนึ่งส่วนสอง หนึ่ง สอง สี่ตัวต่อไปอะไรครับ แปดตัวต่อไปครับ สิบหกตัวต่อไปครับ สามสองตัวต่อไปครับ หกสิบสี่ครบยังวะ สอง สี่ หก แปดเออก็ไปบวกตรงนี้แหละก็ได้ค่าเท่ากัน โอเคไหมหนึ่งส่วนสองตัวแรกก็มองมันเป็น ศูนย์จุดห้า เราเราจะไม่ได้พูดเราจะไม่ได้พูดเรื่องบวกจริงๆแล้วนะอันนี้แค่พูดข้อแรกข้อเดียวให้เข้าใจเรื่องลำดับอะไรพวกนี้นะครับต่อไปเราจะมาฝึกใช้สูตรนะครับ โอเคผ่านเนาะ อะไรอ่ะกูต้องบวกจริงให้ดูไหมไม่ต้องหรอกเนาะ ไปบวกเองได้นะคิดว่าได้คำตอบเท่ากันนะครับ อ่ะข้อต่อไปครับ มันก็จะเริ่มดูยากขึ้นเรื่อยๆนะครับนักเรียน เอ่อเขาให้ผลบวกของอนุกรมเลขาคณิตมา อะไรวะให้หาผลบวกห้าพจน์แรก ก็คือให้หา เอส ห้า คำว่าผลบวกห้าพจน์แรกแปลว่า เอส ห้า นะ ท่องสูตรก่อนครับท่องให้ได้ก่อนดีกว่า อ่ะท่องท่องสูตรดีๆนะครับท่องสูตรพร้อมกันนะมา เอ หนึ่ง วงเล็บ r กำลัง n ลบหนึ่ง ส่วน r ลบหนึ่งถูกต้องนะครับเออจำสูตรนี้ให้ได้ ข้อนี้ r เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน เวลาเรียนคิดว่าตัว r เป็นอะไรเนี่ยคิดอย่างนี้ก็ได้ มันเอาตัวอะไรคูณเข้าไปล่ะ มันเอาตัวอะไรคูณเข้าไปจากตัวแรกมันกลายเป็นตัวที่สองอย่างเงี้ย หนึ่งส่วนอะไร หนึ่งส่วนสาม ถูกไหม หนึ่งส่วนสามคูณเข้าไปก็สี่ สาม สิบสอง หนึ่งส่วนสามคูณเข้าไปอีกมันก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสามสิบหกนะแสดงว่าตัว r เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนสามอ่ะพี่กูหาตามสูตรให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยเอาพจน์ที่สองหารด้วยพจน์แรกอย่างนี้ก็ได้ พจน์ที่สองก็คือหนึ่งส่วนสิบสองเวลาหารด้วยพจน์แรกก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนหนึ่งส่วนสี่ก็สี่ส่วนหนึ่ง ตัดทอนกันก็เป็นหนึ่งส่วนสามนะอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อนี้เขาให้หาผลบวกห้าพจน์แรกนะครับ แทนสูตรครับ เอ หนึ่ง เท่าไหร่ หนึ่งส่วนสี่ วงเล็บ r ครับ หนึ่งส่วนสามกำลัง ห้าแล้วก็ลบหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งส่วนสามเนาะ r นะครับลบหนึ่งประมาณนี้ ในเรื่องอนุกรมเลขาข้อที่ยากๆก็น่าจะเป็นสไตล์นี้แหละที่มันติดเศษส่วนนะครับติดเศษส่วนซ้อนบางทีเรียนทำไม่ถูกนะครับ เอ่อเรียนหาตัวข้างล่างก่อนไป ตัวข้างล่างเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ครับ อ่านะครับเราเขียนไว้ให้ดูนิดนึงนะหนึ่งส่วนสามลบไปหนึ่งเนี่ยมันคือลบสองส่วนสามเพราะนั้นเราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนขึ้นไปเลยนะครับ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ อ่ะกลับตัวส่วนข้างล่างขึ้นมา ลบสองส่วนสามก็เป็นลบสามส่วนสองส่วนตัวข้างบนนั่นเองก็ยกกำลังห้า ใช่ไหม สามกำลังห้านะครับก็คือสองร้อยสี่สิบสามแล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะทำตรงนี้อีกนิดนึงก็จะเป็นคำตอบนะครับแต่ว่ามันจะเป็นประมาณนี้ พอตัวข้างล่างมันเป็นเศษส่วนเราก็ต้องกลับส่วนขึ้นมานะครับ กันมาครับ เจ้านายต้น ต้นปาล์มต้นกล้าเหรอ โอเค อ่ะตัวข้างนอกตรงนี้คูณกันก่อนเนาะ ตัวข้างนอกตรงนี้คูณกันก่อนเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะเป็น ลบสามส่วนแปดนะครับ ส่วนตัวนี้เราบวกลบเศษส่วนนักเรียนเอาสอง สี่ สามคูณขึ้นไป สอง สี่ สามคูณขึ้นไปก็เป็นลบสอง สี่ สามใช่ไหมบวกอีกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ ลบสอง สี่ สอง แล้วก็หารด้วยสอง สี่ สามนะโอเคเสร็จแล้วก็ตัดอีกนิดนึงครับพอจะตัดได้ไหม ได้ได้ เอ่อลบเจอลบเป็นบวก ประเด็นแรกนะครับลบเจอลบตรงนี้เป็นบวกนะ สามตัดกับสอง สี่ สามได้ อ่ะสาม หนึ่งเป็นสามตัดกับสอง สี่ สามตรงนี้เป็นแปดสิบเอ็ด สอง สี่ สองหรอตัดกับแปดได้ไหม ใช้สองก่อนอ่ะได้ใช้สองก่อนก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่งใช้สองก่อนข้างล่างก็จะเป็นสี่ คิดว่าแค่นี้แหละ นะก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตอบนะครับ เศษคูณเศษเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยส่วนคูณส่วนครับ แปด สี่ สาม สิบสอง สาม สอง สี่มันต้องมีช้อยแบบนี้นะมีไหม มีโอเค ข้อหนึ่งไม่ใช่ข้อไหนวะ <laughs> กำลังจะบอกนักเรียนว่าเลขมันจะทำให้ลายตานะอย่าไปตอบผิดข้อ <laughs> เมื่อกี้ก็ก็อืมจะไปตอบผิดอยู่แล้ว ใช่ไหมต่อนี้ไหมอันนี้ผ่านนะผ่านนะผ่านนะข้อต่อไป ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าจำนวนจริงหกจำนวนเรียงกัน เป็นพจน์ต่อเนื่องในลำดับเลขาคณิตแปลว่าอะไรไม่รู้ จำนวนที่น้อยที่สุดคือสามจำนวนที่มากที่สุดคือเก้าสิบหก ให้หาผลบวกของทั้งหกตัวนี้ นักเรียนตอบก่อน ประเด็นแรกเขาบอกมาว่ามันมีหกตัวเนาะ มันมีหกตัวแล้วก็ตัวที่น้อยที่สุดเป็นสามแปลว่าอะไร เอ หนึ่ง ใช่ไหมเขาบอก เอ หนึ่ง มา เอ หนึ่ง เนี่ยเป็นสามแล้วก็จำนวนที่มากที่สุดเป็นเก้าสิบหกคืออะไร A เออใช่อันเดียวกันนะครับ เอ เอ็น ก็คือ เอ หก เพราะว่าข้อนี้มันบอกว่ามีแค่หกจำนวน มีแค่หกจำนวนนะครับเป็นเก้าสิบหกมองแบบไหนก็ได้ แล้วเขาให้หาผลบวกหกผลบวกของหกจำนวนนี้แปลว่าจงหาอะไร เอส หก โอเคอ่ะเข้าใจสูตรนะว่าอันไหนคือ A อันไหนคือ S โอเค เราจะทำยังไงดีวะ โอเคงั้นเรามาใช้สูตรทางซ้ายก่อนใช้สูตรลำดับก่อน ทุกครั้งที่เราเจอพจน์ใดๆอย่างอันนี้พจน์ที่หกใช่ไหม อืมไม่เอาขอสูตรลำดับดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่เข้าใจขอสูตรลำดับ เอ เอ็น เท่ากับ ใช่ใช่ เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่งเออเอาสูตรนี้เขียนไว้ก่อนเพราะว่ากลัวจะใช้สูตรผิด บางทีจะเป็นนึกว่าอะไรบวก n ลบหนึ่ง d อะไรอย่างเงี้ยนะนักเรียนระวังนะครับ อ่ะแทนสูตรครับ เอ หก เท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลังอะไรครับ R กำลังห้าไปเลยนะเวลาเราเจอเรื่องพจน์ใดๆอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเราก็แทนค่าเข้ามา เอ หก ก็เป็นเก้าสิบหก เอ หนึ่ง ก็เป็นสาม แล้วก็ R กำลังห้าหา R ก่อนครับ โอเคเราก็ย้ายสามไปหาร ย้ายสามไปหารกับเก้าสิบหกเหลืออะไรครับ สามสิบสองเอ่อสามสิบสองนี่คือตัวอะไรยกกำลังห้า สามสิบสองก็คือสองกำลังห้าอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราได้ R ออกมาแล้วเป็นสอง ข้อนี้บวกจริงก็ได้นะสบายๆนะครับ อ่ะแทนสูตรดีกว่าครับ เอ่อใช้สูตร ใช้สูตรไหนเดียว เนาะเนาะขอลองใช้สูตรสองดูได้ไหมสูตรที่เรารู้พจน์สุดท้ายน่ะ อ่ะถ้าเป็นสูตรที่รู้พจน์สุดท้ายสูตรว่ายังไงนะ อ่าโอเคเดี๋ยวนะพี่โก้ขอเขียนก่อน สูตรที่รู้พจน์สุดท้ายนะครับ เอส เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น อาร์ ลบ เอ หนึ่ง ส่วน R ลบหนึ่งเอาจริงๆนะเรียนถ้าจำสูตรนี้ไม่ได้เรียนจำสูตรแรกก็ได้ สูตรแรกสูตรเดียวใช้ได้หมดเลย เออจะใช้สูตรแรกก็ได้นะครับแต่แค่ว่า สูตรนี้บางทีถ้าเรารู้พจน์สุดท้ายมันก็จะเร็วกว่าอ่ะลองดูนะครับถ้าเขาให้หา เอส หก ก็เป็น เอ หก เท่าไหร่ เก้าสิบหก R เท่าไหร่ สอง ลบ เอ หนึ่ง เท่าไหร่ สาม ส่วนด้วยสองลบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะคูณเลขออกมาคูณใครคูณมันก่อน มองเห็นไหมนะเต้ ถ้าเอาแว่นออกมองเห็นหน้าพี่กูไหมเมื่อกี้ เหรอเพราะเมื่อกี้มองพี่กูอย่างนี้แหละ พี่กูนึกว่ามีปัญหาอะไรวะแต่ก็เลยเดาว่าเอ๊ะหรือว่าไม่ได้ใส่แว่น เพราะเราก็เคยเป็นเราก็จ้องไปอย่างเงี้ย แต่จริงๆเราไม่ได้มองไม่เห็น สั้นเท่าไหร่อ่ะ โอ้เหมือนกันเลย โอ้โหกูก็เอียงเยอะ แต่ว่าตอนนี้หายแล้ว ฮะ อืม เอ่อคูณเลขให้หน่อยครับ ป๊าดสั้นตั้งแต่น้อยแท้ ห้าร้อยมึงไปทำอะไรวะ มึงดู iPad ตั้งแต่เกิดเลยเหรอตั้งแต่อยู่ในท้องเลยเหรอครับตาคุณมันสั้นเร็วนะ เก้าสิบหกคูณสองครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองอ้าวลบสามแล้วก็ส่วนหนึ่งอ่าโอเคตอบเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ สายตาสั้นคนเรามันเกิดจากอะไรวะเปิดแบบ อนุกรรมได้ไหมแบบว่าเกิดมาก็เป็นเลยอย่างเงี้ยพ่อแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมอืมอืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้ จำได้ว่าตอนเรียนอยู่จุฬาทั้งห้องอ่ะ บักไหนไม่ใส่แว่นโดนล้อ เพราะว่าทุกคนใส่แว่น <laughs> ตอนเรียนจุฬาคือแบบ สมมุติว่าหมดเลยอ่ะห้าสิบหกสิบคนอ่ะมีอยู่สามคนไม่ใส่แว่นตามเป็นเหี้ยอะไรวะมึงไม่ใช่แบบกูเดี๋ยวพวกนี้ใส่แว่นหมดทุกคนเลย แปลกเนาะ อะไรนะ อุตสาหการ แบบทำงานโรงงานอะไรเงี้ย อะไรนะ จบไปก็ไปทำไปทำงานสองปีแล้วมันก็เจ๊งทำจนเขาเจ๊งเลย <laughs> เอาคลิปนี้ไปลงได้ดูสิให้กูพูดที่อะไรเนี่ย ถามอะไรชงอะไรมาแปลกๆอืมทำงานจนเขาปิดบริษัทเลยอะ น่าสงสารบริษัทเขาเนาะรับกูไปทำแล้วก็ปิดเลย <laughs> นัดมึงด้วยนะชงอะไรมาให้กูเนี่ย ข้อสามสิบเจ็ด วันชัยนะครับเก็บเงินเดือนแรกสิบบาท เดือนที่สองเก็บได้สิบห้าเดือนที่สามเก็บได้ ยี่สิบสองจุดห้า เดือนที่สี่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ไปเรื่อยๆอ่ะคำถาม ถ้าครบหกเดือน จะเก็บเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เขาน่าจะถามเงินรวมเนาะเงินรวมกันนะครับเดือนแรกได้เท่าไหร่นะ สิบเดือนที่สอง สิบห้าเดือนที่สาม ยี่สิบสองจุดห้าเดือนที่สี่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้าแล้วก็จุดจุดจุด จริงๆมึงก็บอกกูมาตั้งสี่เดือนแล้วเนาะ มันถามหกเดือนเองอะ ไม่ไม่บอกก่อนนะข้อสอบโรงเรียนเคยเป็นแบบนี้นะเขาถามว่า เมื่อครบสี่เดือนมึงก็บวกเลยนะไม่ต้องใช้สูตรเข้าใจไหม เออไม่ต้องไปใช้สูตรนะครับบางทีข้อสอบมันถามข้อสอบเคยมีจริงๆถาม เอส สาม ถาม เอส สี่ อย่างเงี้ย เราก็แค่เอาสามตัวแรกบวกกันสี่ตัวแรกบวกกันเข้าใจไหมบางทีมันไม่ได้เยอะนักเรียนไม่ต้องใช้สูตรก็ได้นะโอเค ไม่ใช่ไปคิดแต่ว่าโอ้เจอเรื่องนี้แล้วก็ทำไม่เป็นจำสูตรไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะแต่ว่าข้อนี้เขาให้หาเมื่อครบหกเดือนเนาะเรามาหา เอส หก เอ่อท่องสูตร อาจารย์ ท่องสูตรครับสูตรแรกครับ เอส เอ็น เท่ากับ ถูกครับในวงเล็บ R กำลัง n ถูกครับส่วนด้วย อ่าถูกต้องถูกต้องนะครับ เอ หนึ่ง รู้แล้ว อืมน่าจะเหลือตัว R นักเรียนนักเรียนข้อนี้ R เป็นเท่าไหร่ครับ R เนี่ยให้เอาพจน์ที่สองหารด้วยพจน์แรกนะครับ สิบห้าหารด้วยสิบ เอาห้าตัดได้สามส่วนสอง โอเคอ่ะแทนสูตรเลยดีกว่า เอ หนึ่ง เท่าไหร่ครับ สิบนะครับ ในวงเล็บ R ก็เป็นสามส่วนสองกำลังอะไรครับ กำลังหกนะครับ ครบหกเดือนเนาะกำลังหกแล้วก็ลบหนึ่งส่วนด้วยสามส่วนสองลบหนึ่งนะครับโอเค หาค่าตรงนี้ออกมา อืม เอาตัวข้างล่างก่อนอ่ะ สามส่วนสองลบไปหนึ่งเหรอเหลือเท่าไหร่อ่ะ อ่าโอเค เอ่อทันนะเรียนเอาสองคูณขึ้นมานะครับก็จะเป็นลบสอง สามลบไปสองอ่ะมันก็เหลือหนึ่งส่วนสองนะครับ เราก็กลับเศษเป็นส่วนขึ้นมาเอาอย่างนี้เขียนข้างหน้าก่อนเลยหนึ่งส่วนสองกลับขึ้นมาก็จะเป็นสองส่วนหนึ่ง คูณกับสิบ เสร็จแล้วตัวข้างในนี้เราก็ยกกำลัง สามส่วนสองกำลังหกโอ้สามกำลังหกเท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า โอ้สองกำลังหก หกสิบสี่ ไม่น่าล่ะจุดมันเป็นแปลกๆอ่ะตัดนะครับทีนี้ ไม่ข้างนอกเป็นยี่สิบครับ ข้างในเราก็เอาหกสิบสี่คูณขึ้นไป หกสิบสี่คูณขึ้นไปก็เป็นลบหกสิบสี่เนาะเจ็ด เขียนไม่ทันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าลบหกสิบสี่เท่าไหร่ครับ หกหกห้าเออเอาหกหกห้าส่วนหกสิบสี่ ก็ตัดทอนอีกนิดนึงนะครับเอาอะไรตัดเดียว สองหรอ สี่ก็ได้เอาสี่ห้ายี่สิบตัดตัวล่างสี่หนึ่งเป็นสี่ เป็นหกนะครับ ก็ต้องคูณอยู่ดีอ่ะอืมคูณตัวบน หกหกห้าคูณห้า สาม สามสามสองห้าหารด้วยสิบหก ก็ต้องค่อยๆไปหารอยู่ดีนะครับ ข้อไหนดีครับ คนอื่นช่วยคิดหน่อยนัดหาให้หน่อย สามสามสองห้าหารสิบหก โอเคอ่ะข้อสามนะครับ สองร้อยเจ็ดจุดแปดหนึ่งนะ โอ้ทำไมเลขเป็นแบบนี้ อืม นี่ขนาดแค่หกเดือนนะ แล้วยูวันชัยมันเก็บเงินอะไรของมึงเนาะ <laughs> เขาเก็บยังไงวะมึง เขาไปเอาเงินมาจากไหนเป็นเศษสตางค์ขนาดนั้นวะ อ๋อเพื่อนโอนให้เหรอ เออโอเคเพื่อนโอนให้นะครับ ข้อต่อไปครับ เขาให้หาค่า n ครับ เขาให้หาค่า n เออ ไม่รู้สิอันนี้ก็พยายามพูดเรื่องบวกจริงๆอะนะเพื่อให้เรียนเข้าใจพวกลำดับพวกอนุกรมตรงเนี้ยนะครับ อ่ายังไงดี ใช้สูตรที่เรารู้พจน์สุดท้ายดีกว่าเนาะ วินเนอร์ ข้อนี้ใช้สูตรอะไรอ่ะสูตรที่รู้พจน์สุดท้ายดีกว่าเนาะ เอา <laughs> มึงก็ไม่เออกับกูหน่อยเนาะเพราะว่าเรารู้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนี่เดี๋ยวพี่ก็ลองใช้สูตรที่รู้พจน์สุดท้ายนะท่องสูตรให้นิดนึงครับ เอส เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น อาร์ โอเค ลบ เอ หนึ่ง ส่วน R ลบหนึ่งโอเคมันมันก็มาพิสูจน์มาจากอันเดียวกันนั่นแหละนะครับสูตรสูตรนั้นก็ได้ อ่า เอส เอ็น เขาให้มาแล้วห้าร้อยสิบ เอ เอ็น คือตัวสุดท้ายนะ เอ หนึ่ง คือตัวแรกนะครับ เอ เอ็น เป็นเท่าไหร่ เอ เอ็น พจน์สุดท้าย สองกำลัง n เอาสองกำลัง n นะ r เท่าไหร่ครับข้อนี้ r เป็นเท่าไหร่ ใช่เพราะมันคูณเข้าไปทีละสอง r เป็นสองนะครับ r เป็นสอง งงไหม r เป็นสอง ไม่งงนะอ่ะ เอ เอ็น อาร์ ก็คือสองกำลัง n คูณกับสองลบกับ เอ หนึ่ง ครับ สองนะส่วนด้วยครับ สองลบหนึ่งโอเคสองลบหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ แก้ยังไงดีวะ นั่นสิอะไรตัวล่างไม่มีแล้วนะครับตัวล่างไม่ต้องเขียนก็ได้ อ่ะย้ายสองย้ายลบสองไปบวกลบสองย้ายไปเป็นบวกสองก็กลายเป็น ห้าร้อยสิบสองอ้าวห้าร้อยสิบสองก็เลขที่คุ้นเคยสองกำลัง n แล้วก็คูณกับสองทำไงต่อคะ ย้ายสองไปหารก็ได้เหลือเท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบหกเท่ากับสองยกกำลัง n สองร้อยห้าสิบหกน่าจะเป็นเลขยกกำลังว่าอะไรคะ สองกำลังแปด เพราะฉะนั้น n ก็เป็นแปดนะครับ